มันปลูกได้แต่มันก็ยังไม่โตนะ มันก็ยังไม่โตเพราะอะไรเพราะว่า เวลาที่เราปลูกทุเรียนน่ะทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ยผมจะต้องใส่ ปุ๋ยอ่าเราก็ซื้อปุ๋ยมาอันนี้เป็นปุ๋ย สูตรเสมอ เป็นปุ๋ยประเภทคอมพาวก็คือปั้นเม็ดมาเลยไม่ใช่เบ้าถ้าเบ้ามันจะมีหลากๆเม็ดใช่ป่ะเราก็ใส่ผมเจอบางแปลงเนี่ยใส่ปุ๋ยไปทุกๆสองเดือนต้นก็ยังไม่โต สิ่งที่เราลืมไปก็คือในดินที่ดีครับอันนี้คือตัวอย่างลักษณะของดินที่ดี คำว่าดินที่ดีหมายความว่าดินที่เรานึกถึงในป่าทำไมต้นไม้มันขึ้นได้เองเพราะมันมีดินดีแล้วดินดีเนี่ยจะเห็นว่าถ้าผมทำโครงสร้างจำลองนะครับดินในป่าเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นดินเรียกยิ่งลึกนะ ความเป็นกรดมันยิ่งเยอะแล้วก็มันก็จะมีสีจางๆขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าอินทรีย์วัตถุจะอยู่ข้างบนแล้วเวลาที่มันทับถมเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นชั้นของอินทรีย์วัตถุอันนี้ผมจำลองนะครับพอลงมาหน่อยมันก็เป็นสีดำๆแบบนี้อันนี้ก็คือว่าเป็นโครงสร้างดินที่เหมาะในการปลูกพืชถ้าเราจำลองแบบไปจากในป่า แต่ว่าถามว่าในแปลงทุเรียนน่ะเราแทบจะไม่ได้ทำโคกแบบนี้นะโคกที่เราทำก็คือ เป็นโคกที่มีลักษณะ แบบนี้เลยแล้วก็ปลูกกันเลย ผมไปเก็บตัวอย่างมาหลายแปลงมากปรากฏว่ามันไม่ค่อยโตครับสิ่งที่เราขาดไปก็คือส่วนที่เราเรียกว่าเป็นอินทรีย์วัตถุอันนี้เป็นสิ่งที่เราขาดไป อินทรีย์วัตถุอันนี้เป็น เศษผุพังย่อยสลายที่เราเอาใบไม้ครับไปหมักถ้าใครเคยได้ยินเกี่ยวกับปุ๋ยหมักพริกกองหรือว่าเกี่ยวกับการหมักต่างๆเนี่ยหมักแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วเชื่อไหมครับเขามีตัวอย่างงานวิจัย ในนี้โอ้ยเบามากเลย น้ำหนักนี่แบบว่านี่ดูผมสามารถจะยกนี้ได้เลยแต่ถ้าไอ้พวกนี้นี่ มันหนักมันเป็นเนื้ออนินทรีย์ไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นเนื้ออินทรีย์อ่ะมันย่อยสลายเร็วเชื่อไหมครับอันเนี้ยเป็นแหนแดงแหนแดงหนึ่งกิโลอ่ะแห้งๆเนี่ยนะอบแห้งเนี่ย มันมาจากแหนแดงสดสิบห้ากิโลสิบห้ากิโลอ่ะ เหลือแค่หนึ่งกิโลเพราะนั้นเนี่ยถามว่าเวลาเราบอกอินทรีย์วัตถุมันต้องมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในดินเนี่ยถ้าคุณชั่งดินมาหนึ่งร้อยกิโล คุณต้องมีไอ้พวกแห้งๆที่มันสำเร็จแล้วเนี่ยอย่างน้อยอ่ะต้องมี สี่ห้า กิโลใส่มันไปอ่ะแต่ถ้าเราตัดพวกใบไม้ใบหญ้าตัดถมไปเนี่ย บางทีนะถมไปโคนนึงเราบอกหุ้ยเต็มเลยผมตัดกิ่งเงาะตัดกิ่งเงาะแต่ไปพอย่อยสลายทีแล้วอาจจะเหลือแค่โลสองโลก็ได้ซึ่งมันแทบจะไม่พอกับความสมบูรณ์ของดินเลย แล้วอินทรีย์วัตถุเนี่ย ย่อยสลายได้เร็วมากๆผมลองเอาขี้วัวแห้ง สองกระสอบลองเอาไปทำดินหมักนะครับปรากฏว่าภายในหกเดือนนะมันถูกพวกจุลินทรีย์ย่อยสลายก่อนจะถูกจุลินทรีย์เนี่ยมันถูกไอ้พวกด้วงพวกกิ้งกือพวกไส้เดือนน่ะย่อยสลายไปก่อนแล้วมันก็จะย่อยสลายเนี่ยจนกระทั่งหมดไปเพราะนั้นดินเราเนี่ยจะขาดความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของใบไม้หมักเหมือนกันมันก็มีวิธีการอย่างหนึ่งก็คือ บางคนอาจจะได้ยินพวกขี้เถ้าแกบอันนี้เป็น เถ้าถ่านจากกระบวนการผลิตผงชูรส เวลาผลิตผงชูรสเขาใช้วัตถุดิบก็คืออ้อยกับมันสำปะหลังพอเหลือจากกระบวนการผลิตเนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนพวกขี้เถ้าเนี่ย มันก็คือถ้าเรามองโครงสร้างทางเคมีทางชีวะของอ้อยกับมันสำปะหลังคือมันมีพวกอินทรีย์วัตถุมีพวก เซลลูโลสมีพวกกากมีพวกแรงต่างพอย่อยพอมันเผาเนี่ยมันจะกลายมาเป็นอินทรีย์วัตถุคือมีคาร์บอนมีไนโตรเจนมีศูนย์บาทในการอุ้มน้ำอันนี้ครับคือสิ่งที่เราอยากให้เกษตรกรปลูกทุเรียนแล้วรอดคือหนึ่งคุณได้ดินมาปรุงดินก่อนปัญหาของเกษตรกรที่เราพบปัจจุบันนี้ในแปลงนะครับอย่างแรกดินมีความเป็นกรด ไม่รู้จะแก้ยังไง เราเก็บข้อมูลนะฮะเก็บข้อมูลในแปลงเนี่ยหนึ่ง พี เอช ดินเป็นกรด สอง อินทรีย์วัตถุ ต่ำ สาม ด้วยความที่ว่า เรามักจะใส่ปุ๋ยตามที่เซลล์บอกเขาบอกเฮ้ยช่วงทำใบเอาสูตรเสมอก็ได้เอาสิบหกเสมอใส่ไปหรือบางทีช่วงทำลูก เฮ้ยต้องชักนำการออกดอกแปดยี่สี่สี่ใส่ไป ผลก็คือความไม่สมดุลของธาตุอาหารในดิน ฟอสฟอรัสตกค้างเยอะ สุดท้ายมันทำให้พวกปุ๋ยที่เราใส่ไปอ่ะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่